สวัสดีค่ะ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้ จะพาเพื่อนๆมาชม สวนบอนสีของกิติศักดิ์พันไม้นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตบอนสี หลังจากที่เราไม่ได้มาประมาณสัก สองเดือนแล้วค่ะ ว่าบอนสีเขาเป็นยังไง สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูเลยค่ะ มีแต่สวยๆเลยค่ะ เนี่ย มุมนี้แดงๆทั้งนั้น วันนี้เรามาแอบส่องบอนสีของกิติศักดิ์พันไม้นะคะ พอดีว่า เจ้าตัวเจ้าของร้านเขาไปขายที่ตลาดนัดค่ะ เลยได้มาชม บอนสีเปิดให้ดูแต่ยังไม่ทราบราคานะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาไม่อยู่ค่ะ อันนี้มีคนเฝ้าสวนเปิดให้ดูค่ะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สีแจ่มๆทั้งนั้นเลย แดงสดเลยค่ะ เป็นสวนที่ นับว่า ปลูกบอนสีได้สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ ว้าว ใบใหญ่กอใหญ่มากเลยค่ะ อันนั้นไม่ทราบชื่อเลยชื่ออะไรนะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋ออ๋อ อันนั้นหนุมานอมพระพาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะหนุมานอมพระพาสวยมากๆเลย สวนนี้ปลูกบอนสีได้สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะพาเพื่อนๆชมดินที่เขาปลูกนะคะ ตอนนี้ เขาเริ่มใส่ปุ๋ยเสร็จใหม่ๆเองค่ะ ถามผู้ดูแลเขาบอกว่าเป็นปุ๋ย อ่า มูลวัวนะคะ มูลวัวมูลไก่ บอนสีสีแจ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูเลยค่ะ นู่น สวยมากเลย อันนั้นก็ อ่า อะไรนะ สวยจังเลยสีแดงๆนู่น อืม สวย เพื่อนๆชมไปพร้อมๆกันกับวไล รักษ์พรรณไม้นะคะ ชื่อบางตัวเขาไม่ได้ติดป้าย เราก็ชมความงามไปก่อนแล้วกัน เจ้าของสวนไม่อยู่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันไหนพอจะทราบเราก็จะบอกชื่อนะคะ เพื่อนค่ะ อันนั้นหนุมานเข้าเฝ้ากระถางนู้นหนุมานเข้าเฝ้า สวยมากเลยค่ะ หนุมานเข้าเฝ้านะคะ อันนั้น ขาวๆอยู่ด้านสหัสเดชะค่ะ ว้าว อันนั้น เสือพราน ทหารพรานหรือเสือพรานก็ อันนี้น่าจะรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้านี่น่าจะเป็นของนอกนะคะ รวยล้นฟ้าเนี่ยของนอก อีเหนาก็ใบใหญ่มาก นี่ลูกๆของหนุมานกำลังโตค่ะกำลังจะไปเป็นวัยรุ่นพร้อมที่จะตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ได้มาประมาณเกือบสองเดือน เขาขยายพันธุ์ได้เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่โอ้สวยมากเลย ว้าวตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆมีแต่สีสันสดๆสวยๆทั้งนั้นเลยดูอันนี้บับเบิลค่ะ บับเบิลบับเบิล สวยมากเลยอันนี้ไก่ตัวงามเห็นไหมคะ อันนี้ไก่แก้วตัวงามอันนั้นไก่สุดสงวนนี่ค่ะไก่สุดสงวน สวยจังเลยสีแจ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้สวยจริงๆเลยมาเห็นแล้วตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ ดูเพื่อนๆค่ะ อันนี้ พระเอกของงานพระเอกของสวนชายชนค่ะ สวยไหมคะ ค่ะเพื่อนๆนั่นนางไหมค่ะ เพื่อนเห็นนางไหมไหมคะ เขาเลี้ยงบอนได้สวยมากๆจริงๆค่ะ นี่นางไหมเขา สวยจริงๆเลยใบแข็งแรงมาก สวยๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดูบรรยากาศในสวนค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วดู ตาม อ่า รังบอนสีตู้อบบอนสีเบบี สีสวยมากเลย เยอะด้วยกำลังโตๆน่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้มาไม่ถึงสองเดือนบอนสีขยายได้เยอะมาก อ่าลูกๆเบบีเขาเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หลายหลายหลายรังอยู่นะ เยอะมาก ว้าวเพื่อนๆคะวันนี้ พาเพื่อนๆมาชมความงามของ สวนบอนสีของกิตติศักดิ์พันไม้ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ดูว่า มีตัวไหนน่า หยิบจับกลับบ้านบ้าง สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มาถึงต้องได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูค่ะอันนี้ New Wave ว้าวสวยจริงๆค่ะสวยงามมากฮกหลงก็สวยสวย เพื่อนๆค่ะ ดูแล้วตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆชมบอนสีของสวนกิตติศักดิ์พันไม้ที่อยู่อำเภอห้วยทับทันนะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับ ชมความงามของ หนุมานอมพระพราค่ะเนี่ยกอใหญ่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ